สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนภาษาอังกฤษคำสุภาพนะครับ I would like to นะครับ I would like to แปลว่าฉันอยากหรือฉันอยากจะนะครับ อย่างเช่น ฉันอยากจะไปเกาะพีพี I would like to go to P P Island. I would like to go to P P Island. I would like to go to P P Island. หรือฉันอยากจะไปภูเก็ต I would like to go to Phuket. I would like to go to Phuket นะครับ อ่า มันจะเป็นคำสุภาพขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้กับคนที่ชอบพูด would like to กับเรานะครับ เราก็จำไว้ว่าลูกค้าคนนี้นะ เขาชอบพูด would like to กับเราเนี่ย คนคนนี้ แล้วก็ชอบเราก็จำเอาไว้แล้วก็ใช้เก็บมาใช้ would like to กับเขานะครับนะ หรือจะใช้กับผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย กับลูกค้าหรือกับเจ้านาย หรือกับคนพิเศษของเรานะครับ อย่างเช่นเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยคบหากันใหม่ๆ ก็จะใช้ I would like to ฉันอยากอย่างนั้น ฉันอยากอย่างนี้ เดี๋ยวพอคบกันใหม่ๆ เป็นแฟนกันแล้ว ก็ค่อยมาใช้ want to กันนะครับนะอ่าถ้าเปรียบเสมือนคำสองคำก็เหมือนกับว่า I want to เนี่ยที่ครูสอนมาเยอะๆแล้วนะ I want to เปรียบเสมือนคำว่า eat แปลว่ากิน ส่วน I would like to ก็เปรียบเสมือนคำว่าทานหรือรับประทานนั้นครับอ่าอย่างบ้านหลังแรกที่ใช้กันนะครับ แพร่หลายทุกบ้านเลยก็ใช้กันว่าเออกินข้าวหรือยังลูก กินข้าวไหมนะครับ ส่วนบ้านอีกนะครับ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้สอนกันกับลูกว่า ทานข้าวไหมลูก ทานข้าวไหมนะครับอ่าแสดงว่าคำว่ากินก็เหมือนกับคำว่าเปรียบเทียบว่าเป็นคำว่า I want to คำว่ากินก็คือ I want to ส่วนคำว่าทานหรือรับประทานก็เหมือนกับคำว่า I would like to I would like to เห็นไหมครับ มันก็จะสุภาพขึ้น โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ เราก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามมาเลยครับนักเรียน ตามมาเลย มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฉันอยากดื่มกาแฟนะครับ เป็นคำสุภาพที่เราใช้กันนะครับ กับคนที่เราเป็นคนพิเศษของเรานะครับอ่าฉันอยากดื่มกาแฟอย่างเช่นหนุ่มจีบสาวสาวจีบหนุ่มนะครับคบกันใหม่ๆนะครับอ่าหรือจะใช้กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใช้กับพ่อแม่อายุมากกว่าเรานะครับ ก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะครับ หรือเป็นเจ้านายเราก็ได้นะครับนะอ่าฉันอยากดื่มกาแฟพูดว่า I would like to drink coffee. I would like to drink coffee นะครับ drink หันลิ้นนะครับ อ่าทำปากอูก่อนครับทำปากสระอูก่อนครับ แล้วก็พูดคำว่า drink ทำปากสระอูให้ได้ก่อนนะครับ แล้วพูดคำว่า drink drink เห็นไหมครับ หันลิ้นด้วยนะครับ drink นะครับนะ ตอนนั้นคำว่า would like to ไม่ใช่แปลว่าชอบนะครับนักเรียน would like to ตัวนี้คำเนี้ยครับ ภาษาอังกฤษ would like to ภาษาไทยครูทำตัวหนังสือให้แล้วนะครับ เนี่ยสีเขียวนะครับแปลว่าอยากนะครับ would like to แปลว่าอยากนะฮะ แล้วคลิปก่อนๆนู่นนะครับ ใช้ want to เห็นไหมครับ อ่าเขาใช้ I want to drink coffee I want to drink coffee เห็นไหมครับ ความแตกต่างเขา อันนี้คือสนิทกันแล้วถึงใช้ I want to drink coffee แต่ถ้าคนพิเศษของเรานะครับ คนพิเศษของเราหมายถึงผู้หลักรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ลูกค้าหรือเจ้านาย เราต้องเปลี่ยน want to เป็น would like to นะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะเขียน want to ลงไปให้นักเรียนดูข้างบนนะครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเรียน want to มาโดยตลอดเลยนะครับ นักเรียนนะ มันใช้บ่อยมากเลยครับ want to นะครับ อ่า ใช้แบบสนิทกันแล้วนะ อยู่กันนานๆแล้วถึงใช้ want to นะครับ นะ เห็นไหมครับ อันนี้ want to เราใช้มานานแล้ว วันนี้ครูจะฝึกฝึกนะครับ ฝึก <laughs> ลิ้นพันกันขอโทษนะครับ จะฝึกพาใช้คำว่าสุภาพกว่า want to ครับ เห็นไหม เหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ คำสุภาพกว่า อ่า เป็นการเคารพให้เกียรติกันนะครับ ใช้คำว่า would like to would like to นะ ก็แค่เปลี่ยน want to เป็น would like to ก็แค่เปลี่ยน want to เป็น would like to นะ เรามาฝึกใช้กันนะครับ อ่าพูดใหม่สิครับ ฉันอยากดื่มกาแฟ พูดว่า I would like to drink coffee. I would like to drink coffee. I would like to drink coffee. เห็นไหมครับ เป็นคำสุภาพนะครับ แล้วก็จะมีลูกอ้อนเข้าไปด้วยนะครับ นะ โอเค ทีนี้ถ้าไม่นะครับ ไม่แล้วก็เอา not มาใส่หลัง would นะครับ เห็นไหมครับคำว่าไม่ พอเราเอา not มาใส่หลัง would ดังนั้น not มันบวกกับตัว d นะครับ มันเลยควบกล้ำกันนะครับ เป็น wouldn't เห็นไหมครับ พอ would would นะครับ มันมี not not มาวางไว้หลัง would ใช่ไหมครับ จริงๆจะพูดครูทำไมไม่พูด would not ไปเลยล่ะ I would not like to drink coffee ประโยคหนึ่งประโยคมันจะยาวเกินไป สอง ประโยคมันจะถูกเน้นขึ้นมาเกินไปนะถ้าเราพูด would not นะฮะ would not ส่วนมากมันจะเห็นเป็นภาษาเขียนมากกว่า เวลาเราพิมพ์หนังสือต่างๆ เราสามารถใช้ would not ลงไปได้เลยนะครับ อันนั้นคือเก็บไว้ใช้กับภาษาเขียนจะดีกว่านะ เพราะว่าถ้านักเรียนเอามาใช้ภาษาเขียนมาใช้กับภาษาพูด ประโยคมันจะถูกเน้นขึ้นมาเลยแบบ เป็นการเน้น strict ขึ้นมาเลยว่า ฉันไม่ ฉันไม่อยากดื่มกาแฟนะฮะเป็นการเน้นเกินไปซึ่งไม่ไม่ค่อยสุภาพนะครับ ภาษาพูดใช้จาก would not นะเขาจะควบควบกล้ำไปเลยครับ would not กลายเป็น ถ้าเราพูด would not เร็วๆจะเป็น wouldn't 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 ไหนลองพูด wouldn't like ให้ติดกันสิครับ wouldn't like wouldn't like I wouldn't like นะพูดให้ติดกันนะครับ I wouldn't like นะคำว่า would ออกเสียงง่ายอยู่นะนักเรียน ออกเสียงเหมือน Tiger Woods นะครับ นักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกนะครับ Tiger Woods อ่ะอ่าเห็นไหมครับ Tiger Woods เป็นนักกอล์ฟคนนี้นะครับ ดังไปทั่วโลกเลยครับ ชอบอยากแข่ง รายการนู้นอยากแข่งรายการนี้นะครับ อยากแข่งไปทั่วโลกเลยนะครับอ่าคนนี้เขาเก่งจริงนะครับ เก๋าจริงนะครับนะ นั้นไทเกอร์วูดก็ชอบอยากแข่งนู่นอยากแข่งนี่ว่าเขาเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งที่เก่งมากเลยนะครับ คนนี้นะครับอ่าดังนั้น would ไทเกอร์วูดแปลว่าอยากนะครับจำไว้เลยนะครับ would แปลว่าอยาก หรืออยากจะนั่นเองนะไหนลองพูดประโยคปฏิเสธสิครับ ฉันไม่อยากดื่มกาแฟ I wouldn't like to drink coffee นะครับ นี่ประโยคมันยาวนักเรียนสามารถหยุดตรงนี้นิดนึงได้ นะครับ I wouldn't like to drink coffee. I would like I wouldn't like to drink coffee นะครับ เดี๋ยวเอาประโยคแรกก่อนสิครับ ประโยคแรกก่อนครับ ฉันอยากดื่มกาแฟ I would like to drink coffee. I would like to drink coffee. ประโยคที่สองครับ ปฏิเสธครับ I wouldn't like to drink coffee. I wouldn't like to drink coffee. I wouldn't like to drink coffee นะครับ ต่อไป คำถามนะครับคำถามแล้วก็เอา would มาลงมาแปะไว้เลยนะครับอ่าคำถามจะ would I ไม่ได้นะครับจะไปถามตัวเองนะครับ ต้อง would you แต่ก่อนที่ครูเคยสอนคำถามจะเป็น do you want to ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยน do เป็น would เป็น would you like to would you like to นะครับ จาก do you want to เป็น would you like to would you like to นะครับ คุณอยากดื่มกาแฟไหม พูดว่า Would you like to drink coffee? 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 อย่างนี้ครับ อ่า ได้แล้วครับ ไปดูหน้าต่อไปนะครับ ไปฝึกหน้าต่อไปเลย มาดูหน้าต่อไปนะครับ อ่า ประโยคคำถามครูดึงมาจากหน้าที่แล้วนะครับ อ่าลองฝึกพูดสิครับว่า คุณอยากดื่มกาแฟไหม ถาม ถามว่า Would you like to drink coffee? เห็นไหมครับ Would you like to drink coffee? นะครับตัวนี้แปลว่า would you like เนี่ยแปลว่าคุณอยากนะครับ อ่า แปลว่าคุณอยาก อย่างคลิปที่แล้วนะครับที่ครูเคยสอน คลิปก่อนๆนู้นนะครับนานมาแล้วนะครับ จะเป็น do you want to ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ do you want to เราก็ค่อยเก็บเอาไว้กับคนสนิทกันแล้ว นะครับ เก็บไว้พูดกับคนสนิทที่สนิทกันแล้ว ค่อยไปใช้เป็น do you want to นะ อันนี้ครูเขียนไว้ให้นะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันดูว่าอ้อแต่ก่อนเราเราใช้ do you want to ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ Do you want to drink coffee? Do you want to drink coffee? เห็นไหมครับ อันนี้ก็ drink coffee ไปเลยนะครับ Do you want to drink coffee? เห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับครูเอามายืนเคียงข้างกันนะครับ แบบนี้ว่าไอ้เจ้า do you want เนี่ยนะครับเก็บไว้กับคนสนิทแล้ว นะเก็บไว้กับคนสนิทนะครับ จะใช้พูดถึงตัวนี้นะครับ จะใช้พูดถึง จะได้ยินเขาพูดกันนะครับ นักเรียนนะครับ ใช้ถึง เอ่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ จะได้ยินบ่อยมากเลย do you want to อย่างนั้น do you want to อย่างนี้ นะครับ ไม่ do you want ก็ do you like นะครับ do you like to อย่างนั้น do you like to อย่างนี้นะครับ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าใช้กับคนสนิทกันแล้ว ก็จะมีแต่คนสนิทกันเท่านั้นแหละครับ คุยกันนะครับ แต่เจ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นคำสุภาพเป็นเพชรเม็ดงาม เนี่ยครับ Would you like to เราจะเปลี่ยน do you want to เป็น would you like to อาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เราเก็บไว้ใช้กับคนพิเศษของเรา คน วี ไอ พี ของเรานะครับ เก็บไว้กับคน วี ไอ พี นะครับครูเขียนว่า วี ไอ พี นะครับ อ่า วี ไอ พี ก็คือคนพิเศษของเรา อย่างเช่น แฟนที่คบกันใหม่ๆ จีบกันใหม่ๆ หรือลูกค้าของเรา เจ้านายของเรา หรือปู่ย่าตายาย หรือพ่อแม่ เราก็ใช้ would ได้เลยนะครับ นะ เป็นการให้ความเคารพ เคารพท่านนะครับ นะ เอามาถามใหม่ครับ คุณอยากดื่มกาแฟไหม ถามว่า Would you like to drink coffee? Would you like to drink coffee? อ่า อ่า เห็นไหมครับ ถามลูกค้านะครับอ่าถามลูกค้า ตอนนี้ถามลูกค้า อ่า ใช่ ฉันอยากดื่มกาแฟ Yes, I would like to drink coffee. Yes, I would like to drink coffee. เห็นไหมครับ Yes, I would like to drink coffee. Yes, I would like to drink coffee. เห็นไหมครับ ถาม would like มาแล้วก็ตอบ would like ไปนะครับ ถ้าตอบ no ล่ะครับ No, I wouldn't like to drink coffee. No, I wouldn't like to drink coffee นะครับ wouldn't like เนี่ยพยายามพูดให้ติดกันนะครับ แปลว่าไม่อยากนะครับอ่า I wouldn't like อ่าพูดฝึกพูดสิครับ สักสามครั้งนะครับ I wouldn't like, I wouldn't like, I wouldn't like, I wouldn't like นะครับ เอาอีกสองครั้งครับ ฉันไม่อยากพูดว่า I wouldn't like, I wouldn't like อีกสองครั้งครับ I wouldn't like, I wouldn't like นะแปลว่าไม่อยากนะครับ แปลว่าไม่อยากนะครับอ่า เอามาฝึกตอบ no สิครับ ไม่ ฉันไม่อยากดื่มกาแฟ No, I wouldn't like to drink coffee. No, I wouldn't like to drink coffee. No, I wouldn't like to drink coffee. ดีมากครับหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับครูจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่ครูสอนนะครับว่าคุณต้องการดื่มอะไร อันนี้คือใช้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น do you want to ใช่ไหมครับ เราก็จะพูดอย่างคลิปที่แล้วนะครับ What do you want to drink? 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 นะครับ เราถาม want มาแล้วก็ตอบ want ไปครับ ฉันต้องการดื่มกาแฟ I want to drink coffee. I want to drink coffee. I want to drink coffee นะครับ อันนี้เป็นคลิปก่อนๆนู้นนะครับ ที่ครูพาสอนเราเยอะเลยนะครับ มันใช้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนักเรียนนะ อ่า เพราะว่าเราสนิทสนิทกันแล้วเราก็ใช้แบบนี้ครับ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แต่พอดีเผอิญว่ามันมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้กับคนลูกค้า วี ไอ พี เรา คนพิเศษของเรานะครับ อ่า มาเปลี่ยน want to เป็น Would you like to เห็นไหมครับ ถาม would ตอบ would นะครับ อ่า พร้อมนะครับ ใช้กับคนพิเศษจริงๆนะครับ คุณอยากดื่มอะไร เอาใหม่นะครับ คุณอยากดื่มอะไร What would you like to drink? What would you like to drink? What would you like to drink? เห็นไหมครับ มันจะสุภาพขึ้นนะครับ มันจะสุภาพกว่าอันเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ นะ ถึงได้บอกว่าเก็บไว้ใช้กับลูกค้าคน วี ไอ พี ของเรา นะครับ นะ อ่า ถ้าลูก ถ้านักเรียนเห็นคำว่า วี ไอ พี นักเรียนต้องรู้ทันทีว่าเป็นคนพิเศษของเรา นะครับ คนพิเศษของเราอย่าลืมนะครับ คนพิเศษของเราก็คือรวมถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลูกค้า แล้วก็เจ้านาย นี่คือคนพิเศษของเรา นะครับ นะ อ่า อ่าถามใหม่ครับ คุณอยากดื่มอะไร มันจะสุภาพขึ้นนะครับ What would you like to drink? เห็นไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ครูเขียนว่าสุภาพกว่านะ เขียนว่าสุภาพกว่า เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกบ่อยๆ นักเรียนก็จะได้เห็นว่า อ๋อ ครูเขียนว่าสุภาพกว่า want to แต่ว่าจะถูกได้ยินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ โอเค เอาใหม่ครับ คุณอยากดื่มอะไร What would you like to drink? What would you like to drink? What would you like to drink? ฉันอยากดื่มกาแฟ เห็นไหมครับ ถาม would like มาแล้วก็ตอบ would like กลับไปเลยครับนักเรียน I would like to drink coffee. I would like to drink coffee. I would like to drink coffee. เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ อ่า ต่อไปครับ ประโยคต่อไปนะครับนักเรียนอ่าคำว่าอยากนะครับมาอีกแล้วครับ would like to would like to แปลว่าอยากนะครับอ่าพร้อมนะครับ สมมติว่าเราเดินเดินเดินมานะครับ แล้วก็มามาหยุดอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแบบโรแมนติกสวยหรูมากเลยนะครับ เราก็บอกไปเลยนะครับว่า ฉันอยากกินที่นี่ พูดว่า I would like to I would like to eat here. I would like to eat here. I would like to eat here. I would like to eat here นะครับ ต่อไปถ้าไม่อยากกินที่นี่ เราก็เอา not มาใส่ครับ เอา not ผลักมาแรงๆนะครับ พอ not ผลักมาติดกันปุ๊บเป็นรูปย่อตัว O มันตกใจมันเหาะขึ้นไปเลยครับ อ่า มันเหาะขึ้นไปจาก would not กลายเป็น wouldn't นะฮะ จาก would not กลายเป็น wouldn't like จาก would not นะครับ จาก would not like กลายเป็น wouldn't like ไหนลองฝึกพูด wouldn't like สามครั้งนะครับ แปลว่าไม่อยาก I I wouldn't like I wouldn't like I wouldn't like ได้แล้วครับ ฉันไม่อยากกินที่นี่ บอกเข้าไปครับ I wouldn't like to eat here. I wouldn't like to eat here. I wouldn't like to eat here. I wouldn't like to eat here นะครับ ต่อไปประโยคคำถาม อ่า เรายืนอยู่หน้าร้านเขาแล้วนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ อ่า ก็เห็นเขามองเข้าไปนะครับ ก็ถามเลยครับว่า คุณอยากกินที่นี่ไหม พูดว่า Would you like to eat here? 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 อ่า ไปดูหน้าต่อไปกันเลยครับ จะได้ฝึกตอบ yes no ได้ครับ โอเค มาดูหน้านี้นะครับ ครูดึง Would you like to eat here มาไว้หน้านี้แล้วนะครับ เราจะได้ฝึกตอบ yes no กันนะครับ คุณอยากกินที่นี่ไหม ถามเขาว่า Would you like to eat here? Would you like to eat here? Would you like to eat here? ใช่ ฉันอยากกินที่นี่ เห็นไหมถาม would มาตอบ would ไปเลยครับ เห็นไหมคอร์สที่แล้วนู่นถาม want มาตอบ want กลับไป คอร์สนี้เป็นคำสุภาพ ถาม would มาเห็นไหมถามไทเกอร์วูดมาแล้วก็ตอบไทเกอร์วูดไปนะครับ อ่า แปลว่าอยากหรืออยากจะนะครับ ใช่ ฉันอยากกินที่นี่ Yes, I would like to eat here. Yes เสียงสูงนะครับ Yes มันจะเพราะนะครับ Yes, I would like to eat here.
Yes, I would like to eat here. Yes, I would like to eat here. นะครับ ถ้าตอบไม่ ฉันไม่อยากกินที่นี่ ก็เอาเอา I wouldn't like มาใส่นะ ฝึก wouldn't like สามครั้งสิครับ ฉันไม่อยาก I wouldn't like I wouldn't like I wouldn't like นะครับ ฉันไม่อยากกินที่นี่นะครับ เราตอบก่อนครับ ไม่ ฉันไม่อยากกินที่นี่ No, I wouldn't like to eat here. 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 ครับ ไปดูหน้าต่อไปเลยครับ ประโยคต่อไปนะครับ คุณอยากกินที่ไหน แล้วก็เอาที่ไหนตั้งนะครับ อ่า where แปลว่าที่ไหนนะครับจำได้ไหม แวะที่ไหน แวะที่ไหน แวะที่ไหนนะครับ คุณอยากกินที่ไหน พูดว่า Where would you like to eat? Where would you like to eat? ฉันอยากกินที่นี่ I would like to eat here. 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 นะครับ ต่อไป คุณอยากกินที่นี่ หรือกินที่นั่นนะครับ อ่า มีคำว่าหรือหน้าน้องอนะครับ หน้าน้องอนี้นะครับ ต้องเสียงสูงนะครับ อ่า พร้อมนะครับ คุณอยากกินที่นี่ หรือกินที่นั่น Would you like to eat here or eat there? Would you like to eat here or eat there? Would you like to eat here or eat there? There ลิ้นโผล่มานะครับ ให้ฟันขบก่อนค่อยพูดคำว่า there eat there eat there นะครับ Would you like to eat here? Would you like to eat here or eat there? อีกครั้งหนึ่งครับ Would you like to eat here or eat there? นะครับ ถ้ามีน้องออยู่นะครับ เราจะไปตอบ yes ตอบ no ไม่ได้นะครับนักเรียนนะ ถ้ามีน้องออยู่จะไปตอบ yes ตอบ no ไม่ได้ เราต้อง I อย่างเดียวครับอ่าถ้าเห็นน้องออยู่เรา I อย่างเดียวเลยครับอ่าก็คือเขาให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะ ก็เราก็บอกไปเลยนะครับว่าฉันอยากกินที่นี่แหละ เราอยู่อยู่หน้าร้านเขาแล้วนี่ครับ ก็ตอบเลยครับ ฉันอยากกินที่นี่ I would like to eat here. อ่ะ eat ยาวๆนะครับ ออกเหมือนคนชื่อ eat ได้เลยครับ I would like to eat here. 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 นะครับ ไปดูข้อต่อไปกันเลยครับ มาดูประโยคต่อไปกันเลยนะครับ ฉันอยากไปคำว่าอยากไปนะครับ would like to go ลองพูดอยากไปนะครับ ฉันอยากไป I would like to go สามครั้งครับ ฉันอยากไป พูดอังกฤษว่า I would like to go ยกมือขึ้นเหมือนเขาประท้วงกันนะครับ I would like to go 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 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสถานที่นะครับ The market เป็นสถานที่จำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นสถานที่จะต้องมี to นำหน้าเสมอเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นสถานที่จะต้องมี to นำหน้าสถานที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้น go home กับ go shopping นะครับ ยกเว้น go home กับ go shopping ตรงนั้นไม่มี to นำหน้านะครับอ่าสถานที่เราหันหัวออกจากบ้านปุ๊บเดินออกจากบ้านปุ๊บ to หมดเลยครับ เดินออกจากบ้านปุ๊บ to หมดเลยนะครับ ว่าอยากไปไหน พอเดินหันหัวเข้าบ้านไม่มี to นะครับ I would like to go home I would like to go home เห็นไหมครับ go home ไปเลยครับ go home ต้องติดกันเลยนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ I would like to go shopping I would like to go shopping go shopping ไปเลยนะครับ อันนี้จำพิเศษ สอง อันนี้ไม่มี to นะครับนะเดี๋ยวนักเรียนไปฝึกท่องคลิปเก่าๆของครูนะครับ นักเรียนฝึกบ่อยๆนักเรียนจะรู้อัตโนมัติเลยว่าอ่าหลัง go ไม่มี to เนี่ยมีอะไรบ้างครูจัดเรียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะฝึกใหม่ครับ ฉันอยากไปตลาดวันนี้ I would like to go to the market today. I would like to go to the market today. I would like to go to the market today. อีกครั้งหนึ่งครับ I would like to go to the market today นะครับตรงคำว่า today นะครับสระอุเราเปลี่ยนเป็นสระอึได้นะครับ มันจะทำให้เราพูดได้เนียนขึ้นนะครับ เหมือนฝรั่งนะครับ today เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ สระอุเปลี่ยนเป็นสระอึได้เสมอ เพราะรูปปากฝรั่งก็จะยิ้มนะครับเขาจะไม่ค่อยทำปากจู๋ๆเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้คำนี้เป็น today today ไปเลยนะครับ I would like to go to the market today เห็นไหมครับ เวลาเราทำปากยิ้มเนี่ยจากสระอุกลายเป็นสระอึทันทีนะครับ มันจะทำให้เราพูดได้เนียนกว่านะครับนะ I would like to go to the market today. I would like to go to the market today เห็นไหมครับ ต่อไปพอปฏิเสธปุ๊บ I wouldn't like to go เราฝึก สาม ครั้งนะครับ ฉันไม่อยากไปนะครับ I wouldn't like to go สาม ครั้งครับ I wouldn't like to go. I wouldn't like to go. I wouldn't like to go พร้อมนะครับ ฉันไม่อยากไปตลาดวันนี้ I wouldn't like to go to the market today. I wouldn't like to go to the market today. I wouldn't like to go to the market today นะครับ พอคำถามเราเปลี่ยน wouldn't เป็น would ออกจากมันไทเกอร์ would นะครับอ่าจะไป would I ไม่ได้นะครับ ต้องถาม would you like to พูด Would you like to สามครั้งนะครับ Would you like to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  เห็นไหมครับ คุณอยากไปตลาดวันนี้ไหม พูดว่า Would you like to go to the market today? Would you like to go to the market today? Would you like to go to the market today? นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปจะได้ฝึกตอบ yes no ได้นะครับ หน้าต่อไปนะครับอ่าเราจะมาฝึกตอบ yes no กันนะครับอ่าเราฝึกถามใหม่ครับ คุณอยากไปตลาดวันนี้ไหม ถามด้วย take a would ขึ้นต้นนะครับ Would you like to go to the market today? Would you like to go to the market today? Would you like to go to the market today? Would you like to go to the market today? ได้นะครับ ตอบ yes เลยครับ ใช่ ฉันอยากไปตลาดวันนี้ Yes, I would like to go to the market today. Yes, I would like to go to the market today. Yes, I would like to go to the market today. ถ้าตอบไม่นะครับ ไม่ ฉันไม่อยากไปตลาดวันนี้ ก็เอา wouldn't like มาใส่นะครับ I wouldn't like to go พูดสามครั้ง I wouldn't like to go. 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 ได้แล้วครับ เอาจัดประโยคเต็มมาเลยครับ ฉันไม่อยากไปตลาดวันนี้อ่ะครับ ตอบ no ก่อน ไม่ ฉันไม่อยากไปตลาดวันนี้ No, I wouldn't like to go to the market today. No, I wouldn't like to go to the market today. No, I wouldn't like to go to the market today. No, I wouldn't like to go to the market today. นะครับ ไปดูหน้าต่อไปเลยครับ มาดูประโยคต่อไปนะครับ คุณอยากไปที่ไหนวันนี้อ่าฝรั่งเขาก็จะเอาที่ไหนขึ้นต้นนะครับจำได้ไหมครับ แวะที่ไหน แวะที่ไหนนะครับ ออก where ยาวๆนะครับ จะได้สุภาพนะครับ คุณอยากไปที่ไหนวันนี้ พูดว่า Where would you like to go today? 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 เห็นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสระอุเป็นสระอึเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเนียนขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับทำให้เราพูดได้ง่ายขึ้น เหมือนฝรั่งเขาเขาพูดกันนะครับ ฉันอยากไปตลาดวันนี้นะครับ ตอบว่า I would like to go to the market today. I would like to go to the market today.
I would like to go to the market today นะครับ ต่อไป ฝึกการถามโดยการใช้ or แสดงว่าอยากให้เขาเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ คุณอยากไปตลาดวันนี้ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้นะครับถ้า the market แปลว่าตลาดหมายถึงตลาดสดทั่วๆไปนะฮะตลาดที่ไม่ติดแอร์นะครับ แต่ถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตหมายถึงว่าตลาดติดแอร์ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ หรือตลาดที่ติดแอร์นั่นเอง ตลาดแบบหรูๆนะครับมาฝึกถามครับ คุณอยากไปตลาดนะครับ คุณอยากไปตลาดวันนี้หรือซูเปอร์มาร์เก็ตถามว่า Would you like to go to the market today or supermarket? Would you like to go to the Would you like to go to the market today or supermarket? อีกครั้งหนึ่งครับ Would you like to go to the market today or supermarket? ตอบว่าฉันอยากไปตลาดวันนี้ I would like to go to the market today. I would like to go to the market today. I would like to go to the market today. เห็นไหมครับ ได้แล้วครับนักเรียน คลิปก่อนๆนู้นเราใช้ want to ใช่ไหมครับ ก็ถาม want มาแล้วก็ตอบ want กลับไปนะครับอ่าแต่ถ้าแบบสุภาพขึ้น เขาใช้ would like to แล้วก็ would like to กลับไปหาเขา เป็นคำสุภาพเสมอกันนะครับอ่าคนไหนพูดกันเองกับเราก็จะใช้ want to กลับมาหาเรา แล้วก็ใช้ want to กลับไปหาเขา แต่ถ้าคนไหนใช้ would like to กลับมา แล้วก็ใช้ would like to กลับไปเนี่ยครับ เวลาในการตอบเราจะได้แบบมีระเบียบแบบแผนที่เป๊ะๆเลยครับ มีที่มาที่ไปพิสูจน์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวนักเรียนเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ไปที่ Facebook ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ไปที่ Facebook ด้วยเป็นแบบสาธารณะนะครับ ให้เพื่อนๆใน Facebook เราได้ฝึกภาษาอังกฤษกันด้วยนะ จะได้เก่งๆกันทุกคนนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับนักเรียน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ